สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับ map Evade นะครับ ตอนนี้ Evade มีกิจกรรมใหม่นะครับ เป็นกิจกรรม Easter นะครับผม กิจกรรม Easter นี้จะไม่เหมือนกิจกรรมอื่นๆที่ผ่านมานะครับ ที่ผ่านมาของ Evade แต่ละกิจกรรมนะครับ จะมีตัว part นะครับขึ้นมาให้เราเก็บของต่างๆ เพื่อไปแลกนะครับ แต่กิจกรรม Easter นี้ต่างจากกิจกรรมอื่นนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าจะมีวิธีขั้นตอนการทำยังไงเพื่อแลกของในกิจกรรมนี้กันครับ อันนี้ก็คือวิธีการทำกิจกรรมในอีเวนต์นี้นะครับ Easter Event นะครับจัดวันที่ สิบแปด เดือนสี่นะครับและหมดวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสี่นะครับซึ่งหมดค่อนข้างไวนะใช้เวลาแค่ สิบ วันนะครับแต่ว่าที่ผ่านมา Evade ก็มักจะเติมวันเพิ่มอยู่แล้วนะครับทุกคนก็เก็บให้ครบก่อนวันก็ได้เผื่อมันไม่เพิ่มนะครับก็คือวิธีการทำกิจกรรมนี้ครับก็คือใน map มันจะมีไข่ให้เราทุกคนมันจะมีไข่สีต่างๆไข่เนี่ยมันก็จะคอย boost ให้เรานะครับ boost ต่างๆ boost วิ่งเร็วบ้างกระโดดสูงบ้างนะครับแต่มันจะมีไข่ที่ทำให้เราได้แต้มรังผึ้งนะครับแล้วก็ได้เงินในเกม กิจกรรมนี้นะครับถ้าเราจะแลกของเราต้องใช้แต้มรังผึ้งนะครับแต้มรังผึ้งคือแต้มที่เป็นแต้ม Daily Quest นะครับที่เราได้ในแต่ละวัน ถ้าใครดองแต้มนี้ไว้เยอะๆนะครับก็จะได้เปรียบหน่อยเพราะว่าเราจะสามารถแลกของได้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูวิธีการแลกของกันครับวิธีการแลกของนะครับหลายๆคนอาจจะยังหาไม่เจอนะครับเพราะว่ามันแอบอยู่นะครับจะบอกว่ามันแอบก็ไม่เชิงนะเดี๋ยวเราไปดูกันครับก็คือกดไปที่ตัว shop เลยครับแล้วมาที่หน้า Daily Store ครับ หลังจากนั้นนะครับผมพอมาหน้านี้แล้วนะครับผมพี่เชื่อว่าหลายๆคนหาไม่เจอนะครับตัวกิจกรรมมันจะเป็นคำว่า Event ตรงนี้ครับข้างล่างนี้ครับกดเข้าไปอันนี้นะครับก็คือหน้าของอีเวนต์นะครับผมในแต่ละวันมันจะ reset ด้วยนะทุกคนก็คือในแต่ละวันอ่ะเราต้องเอาแต้มรังผึ้งตัวนี้นะครับเราสามารถเก็บได้จากไข่นะครับใน map นะเอามาแลกให้ครบนะครับมันจะเปลี่ยนไปและ refresh ในแต่ละวันนะครับก็คือมันจะค่อนข้างจะกัน spoil ของนั่นแหละนะครับผมเราก็อย่าลืมมาเก็บกันนะครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดูไข่ต่างๆ แล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับไข่ฟองแรกนะครับก็จะเป็นไข่สีม่วงอันนี้เลยนะครับไข่สีม่วงอันนี้จะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ให้เรานะครับผมไข่ฟองต่อมานะครับก็จะเป็นไข่สีขาวอันนี้เลยนะครับข้างในก็จะมีรังผึ้งอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นไข่ที่เก็บแล้วได้แต้ม Daily Quest หรือว่าแต้มรังผึ้งนะครับเอาไว้แลกของนะไข่ต่อมานะครับก็จะเป็นไข่สีเขียวอันนี้นะครับจะเป็นไข่รูปจรวดแบบนี้นะหลังจากเก็บแล้วเราก็จะกระโดดสูงขึ้นนะครับไข่ต่อมานะครับก็จะเป็นไข่สีแดงนะครับไข่สีแดงหลังจากเก็บแล้วเราจะวิ่งเร็วเหมือนวิ่งบน speed pad เลยนะครับไข่ต่อมานะครับจะเป็นไข่สีเขียวแบบนี้นะครับไข่นี้เก็บแล้วจะได้เงินในเกมนะครับไข่ฟองสุดท้ายนี้จะเป็นไข่สีน้ำตาลนะครับไข่ฟองนี้หลังจากเก็บแล้วเราจะเป็นอมตะชั่วขณะนะครับ Nextbot จะไม่สามารถโจมตีหรือทำอะไรให้เราล้มได้ครับไข่ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนใครจะอยากมาลองเล่นกิจกรรมนี้ก็รีบมาเล่นกันนะครับผมมีแค่ระยะเวลา สิบ วันเท่านั้นนะครับ อย่าลืมมารีบเล่นรีบรับของกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe พี่ด้วยนะ ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบายครับ